This moment I feel you สวัสดีครับผู้ฟังทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับ This Moment Podcast นะครับ ทุกคนเคยรู้สึกเหนื่อยที่จะต้องผูกมัดตัวเอง ต้องรับผิดชอบต่อคำขอและความคาดหวังจากคนอื่นบ้างไหมครับ เคยอยู่ในสถานการณ์ที่เราต้องตอบรับ ตอบตกลงกับสิ่งที่เราไม่ต้องการ เพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกผิดที่มีต่อตัวเองบ้างไหมครับ ถ้ามีใครรู้สึกแบบนี้อยู่ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ ในวันนี้เราจะมาช่วยกันบอกปฏิเสธกับสิ่งที่ไม่สำคัญ และสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับคุณค่าที่แท้จริงในชีวิตของเราไปด้วยกันนะครับ ชีวิตของพวกเราในทุกๆวัน มันเต็มไปด้วยความเร่งรีบและความวุ่นวาย พวกเราต้องถูกกดดันให้มีเวลา เป็นทุกอย่างให้กับทุกคน เพราะเรารู้สึกว่าการปฏิเสธคนอื่นมันเป็นเรื่องยาก รู้ตัวอีกทีเราก็เผลอชินกับการตอบรับกับทุกคำขอที่เข้ามาในชีวิตไปซะแล้ว และในสังคมที่เราอยู่ในทุกวันนี้ ก็ปลูกฝังให้เราทำเยอะๆ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปครับ เคยเอะใจไหมครับว่าบางทีเราควรทำให้น้อยลง เน้นทำเฉพาะสิ่งที่ควรทำ เน้นสร้างผลลัพธ์ในสิ่งที่สำคัญจริงๆในชีวิตของเรา รู้ไหมครับในทุกๆวัน เราตอบรับไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญในชีวิตหลายๆอย่าง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเจอในทุกๆวันครับ ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม เราอาจจะกำลังนั่งกินข้าวเย็นอยู่กับครอบครัวหรือกับเพื่อนๆ คุยกันแชร์เรื่องราวต่างๆให้กันอย่างสนุกสนาน แล้วอยู่ดีๆเราก็ได้รับข้อความจากแอปในโทรศัพท์ แล้วเราก็รีบหยิบมือถือขึ้นมาดูเพื่อจะอ่านข้อความนั้น ทั้งๆที่สิ่งที่เข้ามามันก็ไม่ได้เร่งด่วนหรือสำคัญกว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเราเลย เราลืมสิ่งที่สำคัญที่เรามีอยู่ตรงหน้าของเราในโมเมนต์นี้ไป ในวันเสาร์บ่ายเราอาจจะตั้งใจว่าจะทำงานบางอย่างให้เสร็จ วางแผนการทำงานในวันมาอย่างดี แต่แล้วเพื่อนก็โทรเข้ามาชวนออกไปข้างนอก จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากไป แต่ด้วยความที่เราไม่อยากปฏิเสธเพื่อน เราก็เลยตอบตกลงที่จะไป ทิ้งสิ่งที่ตั้งใจทำไว้ค่อยกลับมาทำคืนนี้หรือวันอาทิตย์แทนก็ได้ เรายอมแลกเวลาส่วนตัว แล้วลืมไปว่า ตัวเราเองก็ต้องพักผ่อนเหมือนกัน หรือบางทีเราอาจจะได้รับข้อเสนองานใหม่เข้ามาที่รายได้ดีกว่าเดิม ถึงแม้งานนั้นมันจะไม่ได้เป็นงานที่เราถนัด หรืองานที่เราอยากทำเลย แต่เราก็ตอบรับงานนั้นอยู่ดี เพราะกลัวว่าจะเสียโอกาสทางด้านรายได้ไป เผลอคิดไปว่านี่คือการก้าวกระโดดด้านหน้าที่การงาน แต่บางทีผลลัพธ์มันก็ไม่ได้เป็นไปในแบบที่เราคิดเสมอไปครับ เราทำงานนั้นได้ไม่นาน แล้วก็ต้องมาเสียเวลาหางานใหม่ สุดท้าย เราก็มานั่งนึกย้อนเสียดายกับการตัดสินใจที่ไม่รอบคอบของเรา พวกเราตอบรับตอบตกลงต่อคนและสิ่งต่างๆรอบตัวตลอดเวลาครับ จนเราไม่มีเวลาทำอะไรให้ตัวเองเลย เราเสียโอกาสที่จะใช้เวลาที่มีในการทำชีวิตเราให้ดีขึ้น ให้ตัวเรามีความสุขกันมากขึ้น แต่ผมก็เข้าใจนะครับ ว่าบางครั้งมันก็ทำได้ยาก มันห้ามไม่ได้ เพราะสิ่งที่เราตอบรับเข้ามา มันอาจจะเหมือนดูดีในตอนนั้น แต่ไม่ว่ายังไงเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น เราต้องเลือกที่จะปฏิเสธหลายๆอย่างในชีวิตครับ เพื่อคงเหลือไว้แค่สิ่งที่สำคัญ สิ่งที่มีค่ากับชีวิตของเราจริงๆ เวลาของเรามีจำกัดครับ และชีวิตของเรามันก็สั้นเกินกว่าที่จะเปลืองเวลาไปกับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่ครับ ความสุขของเราเป็นความรับผิดชอบของเรา เราต้องให้ความสำคัญกับตัวเองและสุขภาพจิตใจของเราก่อนครับ เราถึงจะมอบสิ่งดีๆให้แก่คนรอบตัวเราได้ ก่อนที่เราจะสามารถตอบปฏิเสธสิ่งที่เข้ามาได้ เราต้องเข้าใจกันก่อนครับว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะตอบรับเข้ามาตั้งแต่แรก เคยถามตัวเองกันไหมครับ ทำไมเราถึงเลือกที่จะตอบรับสิ่งสิ่งหนึ่งเข้ามาในชีวิต ทั้งๆที่เราไม่ได้อยากได้มันเลย ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะส่วนหนึ่งใน job description ของที่ทำงาน ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะตอบรับสิ่งต่างๆเข้ามาเพราะความกลัวครับ กลัวว่าจะตัดสินใจผิดแล้วพลาดโอกาส กลัวว่าจะทำให้คนคนนั้นผิดหวัง กลัวว่าจะสร้างปัญหาสร้างความขัดแย้ง หรือบางทีก็กลัวในการปฏิเสธ เพราะมันน่ากลัว ไม่รู้ว่าปฏิเสธแล้วจะเป็นยังไง อาจจะส่งผลทางด้านลบกลับมาก็ได้ แต่การปฏิเสธสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตไม่ใช่เรื่องไม่ดีครับ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะมันจะเป็นก้าวแรกสู่ความสุขในชีวิตที่เราตามหาครับ และเราสามารถเริ่มต้นได้ด้วยการสร้าง self awareness หรือการรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราให้คุณค่าจริงๆในชีวิต ผ่านการตั้งคำถามง่ายๆหนึ่งประโยคที่ว่า สิ่งสิ่งนี้มันสำคัญกับเราจริงๆหรือเปล่า เพราะบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรจริงๆ เราก็เลยเผลอปล่อยไปตามอารมณ์ เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรสำคัญจริงๆในชีวิต เราจึงตอบรับทุกสิ่งเข้ามา ถ้าคำตอบในใจของพวกเราตอบกลับมาว่า ไม่ มันไม่สำคัญเลย เราก็อย่าไปทำมันเลยครับ ในช่วงแรกๆการตอบปฏิเสธสิ่งต่างๆอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย เราอาจจะรู้สึกแปลกๆหน่อยเพราะเราเคยชินกับการตอบรับสิ่งต่างๆแบบอัตโนมัติมาตลอด แต่รู้ไหมครับ จริงๆแล้วเราตอบปฏิเสธต่อสิ่งที่ไม่สำคัญกับเราจริงๆอย่างสุภาพได้ครับ ลองอธิบายให้อีกฝ่ายเข้าใจว่าทำไมเราถึงปฏิเสธ แล้วเราจะได้ความเคารพกลับมาครับ เวลาของเราเป็นสิ่งที่มีค่าครับ เพราะเวลามันผ่านไปแล้วเราเอากลับคืนมาไม่ได้ ลองใช้เวลาให้เหมือนกับตอนที่เราใช้เงินดูสิครับ เราคงคิดให้รอบคอบก่อนใช้อย่างแน่นอน ความแตกต่างระหว่างเงินกับเวลาก็คือ เงินเราสามารถหากลับมาได้ครับ แต่เวลาเราทำไม่ได้ อย่าปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปอย่างสูญเปล่า แล้วต้องมาเสียใจทีหลังครับ เพราะสิ่งที่ไม่สำคัญเหล่านั้นทำให้เราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการจริงๆ เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และสามารถบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมในชีวิต ลองใช้เวลาส่วนหนึ่งของวันนี้ นั่งคิดดูว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่ต้องทำในวันนี้ แล้วเราก็จะเห็นว่าการทำสิ่งที่ไม่สำคัญให้น้อยลง จะทำให้เราได้อะไรมากกว่าเดิมในชีวิตครับ